สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณตาชื่ออะไรครับ
คุณฤทธิ์โภคทรัพย์
ยายสามิตรโภคทรัพย์จ้ะ
ตรงนี้บ้านอะไรครับยาย
เรียกน้องไผ่
บ้านหนองไผ่
ชาเขมรเจียงใสโบราณชื่อโบราณค่ะสลักได้นั่นแหละออกมาข้างนอกเป็นทุ่งนาเมื่อก่อนไม่มีบ้านนะเขาเพิ่งมาสร้างแปดสิบจ้ะ
ครับผม ครับผม โอ้โหแปดสิบ
ค่ะ
ยังแข็งแรงมากเลย
จ้ะตาแปดสิบสอง
ตาแปดสิบสอง
ย่างแปดสิบสาม
มาเลี้ยงวัวได้นานยังครับเนี่ย
ก็สองปีกว่า
สองปีกว่า
คือคืออย่างนี้อ่ะสมัยนั้นมันยังแพงมีราคาอยู่
ๆครับผม
ลูกไปซื้อมาจากอุทุมพรเก้าหมื่น
อืม โอ้โห
แล้วค่าขนบาหนึ่งพันเป็นเก้าหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
แต่พอมาเลี้ยงมันมันประมาณไม่ถึงปีวัวลงราคาทีนี้เขามาให้เจ็ดหมื่นแต่ยายไม่ยอมขายเพราะขาดทุนเยอะ
ครับ
ก็เลี้ยงไปเลี้ยงไปไปลงไปลงสิก็ให้สี่หมื่นโอ้ไม่ไหวแล้วสี่หมื่นก็ไม่ขายเท่าไหร่ก็ไม่ขายจะสู้สู้จนจนวัวจะมีราคาขึ้นเมื่อไหร่ก็เอาเมื่อนั้น
โอ้โห ครับผม
จ้ะพอหาแบบว่ามีมีทางไอทางบ้านอะไรกระทมเพราะว่าหาวิธีทับให้มันเอาลูก ทับยังไงก็ไม่ติดมันอ้วน
ครับผม
คือเราเลี้ยงมันเรารักมันเราก็เลี้ยงอย่างดีมันก็อ้วนมันไม่ติด
วัวตัวที่อยู่ข้างหลังเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะนี่นี่ที่ที่แม่หยกที่นางหยก
อ๋อ แล้วตอนนี้เขาท้องยังครับเนี่ย
อย่างอย่างเลยค่ะ
ยังไม่ท้องเลยด้วย
ไม่ท้องเลยทับไม่ติดเลยมันมันอ้วน
โอ้โห
จ้ะ เราสงสารมันก็ให้กินวันหนึ่งละสามรอบทีนี้พักหลังมาได้ข่าวว่ามีตรงบ้านสังขะเขาขายห้าหมื่นไปเอามาอีกนั่นอีนางหยกเอาอีนางเนตร
อ๋อ อยู่ข้างหลัง
ได้ลูกค่ะได้ลูกมาหนึ่งตัวทับและติดและได้ออกมาเป็นลูกตัวตัวเมียหนึ่งตัวจ้ะทีนี้หลานเขาว่ายายเอ้ยย่าอยากจะสร้างบ้านต่อเติมบ้านไม่มีเงินย่าเอาวัวไปเลี้ยงไหมอ้าวสงสารหลานบอกลูกที่กรุงเทพที่ทำงานน่ะ
ครับ ครับ
ว่ามันจะขอยืมมันก็ไม่กล้ายืมมันบอกว่าให้ช่วยซื้อวัวมัน ห้าหมื่นหกพันมาอีกสองตัว
โอ้โห
ระหว่างนั้นยังยังวัวยังแพงอยู่ให้หลานคือเราจะให้ละถูกกว่านั้นมันต้องการเงินมากจะต่อเติมบ้านก็สงสาร
ครับ
ดีกว่าให้ฟรีๆก็เลยให้เงินเอาวัวมานี่นี่สองตัวตัวนี้ อีกตัวหนึ่งนะลูกของอีนางเนตร
ขอถามเรื่องนี้ก่อนได้ไหมครับ
ค่ะ
คุณตากับคุณยายรู้จักกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อุ้ยสมัยแต่ก่อน ออกโรงเรียนพร้อมกันอายุสิบแปดจ้ะ
อายุสิบแปด
จ้ะ ตาอายุ <laughs> ยี่สิบ
ยี่สิบ
เรียนโรงเรียนเดียวกัน
จ้ะ
เจอกันพบรักกันยังไงครับสมัยก่อน
โอ้สมัยก่อนมันมันไม่เกี่ยวกับยายกับตาหรอกคนแก่แม่แม่ของยายกับกับกับแม่ของตาเป็นเพื่อนกัน
อ๋อ ครับ
เลยอยากให้ลูกอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกัน
ครับผม
เราไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกมีแต่แม่กับแม่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็ให้อยากให้ลูกกับลูกอยู่ด้วยกัน
อืม
ก็ยอม
ครับผม
ไม่ใช่ว่าจีบอะไรกันไม่ใช่นะ
ไม่ได้จีบอะไรกันเลย
ไม่เลยจ้ะ <laughs> มีแต่แม่กับแม่แหละว่าเราเป็นเพื่อนกันให้ลูก ทางนี้เขาเป็นลูกผู้ชายแม่ของยายเป็นลูกผู้หญิงก็เลยให้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันก็ยอม
อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็จะรักกันเอง
จ้าจ้าใช่ใช่ใช่เลยค่ะสมัยเมื่อก่อนแต่สมัยทุกวันไม่รู้นะ
สมัยแต่ก่อนงานเนี่ย
ครับผม อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อุ้ยจำไม่ได้แล้วตั้งแต่อายุสิบแปดจ
นาน
โอ้โห
นแปดสิบแล้วอ่ะ
ครับผม
ตาเราแปดสิบสาม
<laughs> คิดดู
สุดยอดเลย
จ้า จ้า
อันนี้คือเรื่องราวความรักเนาะ <laughs> ครับผม
การความรักและเรื่องจริงด้วยค่ะ
แล้วเมื่อก่อนเคยเลี้ยงวัวไหมก่อนที่จะมาเลี้ยงแบบนี้
ไม่เคยเลยทำนาด้วยควายใช้ควายส่วนตะพายควายแล้วก็ไถ
อ๋อ
แล้วก็ตัดไอ้นั่นทำ มามาขายเป็นโบราณอ่ะทำแต่ตะควายใช้ควาย
อายุเยอะขนาดนี้เลี้ยงวัวยังไงครับ
อันนี้คือเลี้ยงด้วยว่าเวลาให้กินก็เอาหญ้าให้กินเฉพาะ
ครับผม
เออนั่น
หญ้านี่ให้จ้างคนมาตัดจ้างอีกเงินเดือนอีกอีกครั้งหนึ่ง
จ้างคนมาตัดเลย โอ้โห
ลูกชายจ้างคนมาแต่เขาตัดมาให้แต่เราเป็นคนป้อนหญ้าให้มัน
ครับผม
จ้าน้ำก็ปั่นนี่ใส่ใส่ถังใส่น้ำสะอาด
ครับ
ป้องกันโรคแล้วก็กลางคืนก็เอาไม้ดุ้นใหญ่ๆอ่ะเผาให้ควันมันไล่ไล่ยุงจะไล่แมลงที่จะมาตอมวัวน่ะเอาใช้ใช้ควันเรามีดุ้นใหญ่ๆฟืนอ่ะเอามาเผาเอามาสุม แล้วก็แมลงมันก็แตกตื่นบ้าง
ปัญหาในการเลี้ยงมีไหมคุณยาย
มีจ้ะคือบางครั้งอ่ะ มันมันมัน ยังไม่ขังเป็ดในคอกนะยังล่ามอยู่ข้างนอก
ครับผม
บางทีไอ้ มุดมันหลุดต้องจับต้องวิ่งต้องไล่ลำบากมาก
ครับ
จ้าแล้วก็ถ้ามี คนจ้างที่ให้เขามาดูน่ะเขาก็ช่วยจับช่วยไล่ พักหลังหาวิธีที่ว่าไม่ให้มันหลุดเวลาลูกชายมาอยู่เราก็ต้องทำคอกอย่างนี้ให้มันอยู่ในคอก
ครับ
จ้าไม่ได้ให้ออก
ยังแข็งแรงอยู่ แบกหญ้าได้อยู่
ไม่ไม่แบกไม่ได้
แบกไม่ได้แล้ว
เบาๆเนี่ยได้อยู่สูสีได้อยู่จ้ะ
เบาได้อยู่
ให้มันกิน
ครับผม มีความสุขไหมครับเลี้ยงวัว
เออ
<laughs> บ้านเลย
สุขทางใจใช่ค่ะ
สุขทางใจใช่ไหม
ค่ะ
แต่ทางกายไม่ใช่
ทางใจมันแอ
<laughs> ครับผม
มันอ่อนแอแล้วใจสู้
แต่ใจสู้อยู่
ใจสู้
จ้ะจ้ะ
ครับ
ให้ลูกทำงาน
ครับ
สงสารลูก
อ๋อสงสารลูก
ลูกต้องส่งงวดรถลูกต้องส่งเงินที่กู้เขามาซื้อวัวไม่ใช่มีเงินตัวเองนะจ๊ะกู้เขามา
อ๋อ ครับผม
อยากได้อยากอยากมีแบบมีรายได้ไม่รู้จะทำยังไงตัวเองไปทำงานกรุงเทพทำงานก่อสร้างรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
ทีนี้สวนวัวก็ให้คนแก่ที่อยู่บ้านน่ะ ป้อนหญ้า
ครับผม
จ้างคนตัดอีกทอดหนึ่งเขาตัดมาให้เราเขาก็กลับบ้านรับเอาหญ้าที่เขาตัดนี่ให้วัวจ้ะ
ครับ
วันละสามรอบ
เริ่มต้นคือไปกู้เงินมา
จ้ะ
อ๋อ
ตอนนั้นวัวยังมีราคาอยู่จ้ะ
ครับผม ผมเข้าใจเลยช่วงราคาที่แพง
ค่ะผ่านมาสามเกือบสามปีนี่วัวยังราคาดีเราเราต้องการวัวเอามาเลี้ยงแล้วก็วันนี้เราก็ไปทางอุทุมพรนะวัวนี่มาจากอุทุมพร
ๆ ครับ
จ้ะเจ้าของก็เป็นครู
ตกใจไหมราคาวัวที่มันลงลงเอาลงเอา
ตกใจตกใจมากตกใจว่าทำยังไงจะได้ทุนคืนเนาะสงสารลูกลูกไปทำงานเถอะแม่จะดูแลแม่กับพ่อจะดูแลให้
ครับผม โอ้แปลว่าแพงเหมือนกันเนาะวัวสาวเก้าหมื่น
จ้า จ้า
เอาเรื่องเหมือนกัน
จ้า
โอ้ลองคิดดูนะครับผมราคาตอนนี้คือลงเยอะเลยครับผม ลงไปประมาณสักหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้ว ราคาวัว
ใช่จ้ะ
แล้วคุณยายจะสู้ยังไงต่อครับ
รอจนจะถึงวันที่มันมีราคาจะสู้ๆไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับ จะสู้ไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
เพื่อลูกเพื่อหลาน
เพื่อลูกเพื่อหลานเห็นเห็นว่า ลูกน่ะ ต้องดิ้นรนเผื่อว่ามันได้กำไรไม่ได้มากก็ได้น้อย
ครับ
เอองั้นก็แม่จะดูให้ลูกไปทำงานเถอะจะได้ส่งที่เงินกู้เขามา
ครับผม คุณตาได้รู้จักคุณยายมาก่อนไหมก่อนที่จะมาแต่ง
รู้จักเรียนโดยการอะไรกัน
อ๋อเรียนด้วยกัน
จ้ะ
ได้ตาก็ไปบวชได้หนึ่งพรรษา
อ๋อ
ศึกมาก็ได้
เรายังไม่มีความรักอะไรเลยน่ะ
ครับผม
แม่ของยายอ่ะยายก็หนี
อ๋อครับผม
ยายหนีหนีไปเย็บเสื้อ เรียนเย็บเสื้อที่สีขอร้านจึงเอ็มเสียงยายไปรับจ้างเขา
ครับ
ทีนี้พอยายไปหลังเขาเนาะเย็บเย็บสู้คนก่อนไม่ได้ยายแพ้เขายายก็ <laughs> อายตัวเองทำไม่ทันเขาเงินเดือนก็ได้น้อยกลับบ้านกลับบ้านแม่แม่หาเลิกงานแต่งงานเลย
เมื่อก่อนนี้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ
สามร้อย
เงินเดือนสามร้อย
เย็บเสื้อนะ
ต่อเดือนนะครับผม
ค่ะ
สามร้อยนะครับ
ค่ะร้านจึงเอ็มเสียง
สามร้อยนี่ถือว่าเยอะไหมเมื่อก่อน
เมื่อก่อนก็เยอะบอกเขาว่าเท่าแก่ฉันขอกลับบ้านแม่บอกว่าไม่ให้อยู่ทางนี้เพราะไม่มีคนช่วยทางบ้าน
อืม ครับผม
ฉันขออนุญาตกลับบ้าน
ครับ
เขาเดี๋ยวจะขึ้นเงินเดือนให้เขาบอกอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นหรือเปล่า
ครับ
ไม่ได้ยังยังไงฉันก็ต้องกลับบ้านกลับบ้านมาแม่ก็หาเลิกแต่งงานเลย
ช่วงชีวิตที่ลำบากที่สุดช่วงไหนบ้างครับ
ลำบากไอ้ ตอนไอ้ที่ทำนาทำอะไรนี่
ทำนาใช่ไหม
อ่า ต้องทำนาแต่ต้องไปกู้หนี้มาลงทุนทำ
สมัย
ครับผม
นาก็ต้องลงทุนคือเรา เราต้องซื้ออะไรอะไรกินช่วงทำนาไม่ได้ทำงานใช่ไหม
ครับ
ต้องกู้เงินเข้ามาพอพอเสร็จหน้านาต้นทุนก็คือยังค้างไว้แต่ดอกเอาเป็นข้าว
อืม ครับผม
ดอกเนี่ยเอาเป็นข้าวให้เขาเป็น เป็นข้าวเลยเงินจำนวนเขาสมัยแต่ก่อนหนึ่งพันต่อหนึ่งกระสอบ
ครับ หนึ่งพันต่อหนึ่งกระสอบ
จานดอกหนึ่งกระสอบนี่นี่ดอกนะคะ
โอ้โห
แต่ต้นทุนยังเหมือนเดิม
ครับผม
อย่างนี้แหละสมัยแต่ก่อน
ช่วงนั้นก็ไม่มีพวกอะไรนะอุปกรณ์ในการทำนาด้วยเนาะ
ไม่มีเลยต้องกู้กู้คนไหนเขามียุ้งข้าวเนี่ยไปกู้เขากู้เขามาแล้วก็ทั้งกินทั้งใช้
ครับผม
แบบทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับผม
เอาเป็นข้าวเนี่ยแหละรวมขายบ้างเหลือไว้กินบ้าง
ครับ
พอเสร็จหน้านา ส่งต้นส่งแต่ดอกต้นทุนยังเหมือนเดิม
ครับ
ใช้นี่มาทุกปีทุกปีก็เวียนวนอย่างนั้นแหละ
คลิปนี้อยากให้ดูแบบสบายๆนะครับผม อยากให้ได้ประสบการณ์จากคุณยายด้วยกับคุณตานะครับผม บอกเล่าประสบการณ์ชีวิตเนาะ
ค่ะไม้นี่มันถูกก็ต้องซื้อตามถูก
ครับผม
เราเราหาตัวไหนที่มันกิเลหน่อยคือมันไม่ถึงกับพันดีนะอันนี้พันรามัน
ครับผม ครับ
รามันเราต้องเอาวัวกระโดนวัวแบบแบบแบบไกลๆนะ
ครับ
คือมันขายง่ายมีคนซื้อเยอะ
ครับ
แต่เอาราคาแพงนี่มันอย่าเลยขอร้องเอาเรามามีแต่คิดมากเราขายไม่ได้ขายยาก ถ้าไอ้วัวไอ้ครึ่งครึ่งกลางๆนี่มันขายง่าย
ครับผม
เขาเลี้ยงไม่กี่เดือนกี่ปีเขาก็ขายได้แล้ว
ครับ
ของยายเนี่ยยังมองแต่เขาของเรามันราคาแพงเขาไม่กล้าถาม
ถึงยังไงก็ต้องสู้ต่อไปเนาะ
ดังนั้น จ้าสู้ไปเรื่อยๆยังไงก็ต้องสู้
<laughs> ครับผม
สงสารลูกให้ลูกอยู่ดูแลวัว นี่ที่กู้มา เอาที่ไหนใช้ เพราะฉะนั้นลูกไปทำงานเถอะพ่อกับแม่กับน้องจะดูให้
โอ้ สุดยอดเลยครับผม
เลี้ยงให้จ้า
นี่
เรื่องจริงนะคะ
ครับผม คุณตาคุณยาย
จ้า
วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม
จ้า
นี่ ขอบคุณครับ
ค่ะ